B-Friend เจตนาไม่ลืมจ้ะทุกคน ก็เรียกว่าเพิ่งจะเสร็จสิ้นงานแฟนมีตไปนะคะทุกคนค่ะ ล่าสุดจ้า เขาก็ได้ฤกษ์ดีเปิดกล้องถ่ายทำแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ครับผมนี่ เราก็ได้เห็นน้องป๊ายปายเนาะนะคะ ในบทบาทของหมอรันค่ะทุกคนค่ะนะจ๊ะก็ลุยถ่ายซีรีส์เรื่องนี้กันแล้วค่ะ โดยทางโซเชียลนะคะของทาง B-Friend เจตนาไม่ลืมค่ะ ได้ทยอยปล่อยภาพเบื้องหลังการถ่ายทำออกมาให้แฟนๆดูแล้วด้วยนะจ๊ะ ซึ่งระหว่างที่น้องป๊ายปายเนี่ยเขามีการรอเข้าคิวค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ ก็มีภาพนี้ออกมาให้เราได้เห็นเนาะเป็นน้องป๊ายปายค่ะถือกีตาร์
ครับ
อาจจะดีดดีดแหละร้องเพลงอะไรใด ๆ กันไปนะคะ กับสาวสวยอย่างน้องน้ำค่ะ ที่รับบทเป็นคุณลลินนะ เชื่อว่าในกองเนี่ยคงจะได้ยินเสียงเพลง เพราะๆของเจ้าตัวแน่นอน ดีไม่ดีก็คือเปิดคอนเสิร์ตกันในกองเลยแหละ <laughs> ร้องเพลงกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นการถ่ายทำซีรีส์เป็นวันที่ 2 แล้วจ้า แล้วหมอรันของเรายังไง เขาก็เรียกว่าตื่นกี่โมงไม่รู้ ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า <laughs> รีบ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 ไปฮะ
นี่ใช่ไหม
นี่เลยครับทุกคน โอ้โห ตื่นมาปุ๊บก็ลงรูปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เซลฟี่ อยู่หน้ากระจก
ครับ
อิจฉากระจกดีไหมเนี่ย ที่ได้เห็นหน้าเธอตลอด
นะ
นะทุกคนค่ะ น้องป๊ายปายก็แคปชั่นแบบนี้ น้องบอกว่าเช้านี้รับอะไรดีครับ โอ้โห
คือภาพนี้เห็นแล้วบอกว่าโห
กาแฟไม่เอา เอาแกได้ปะ
เออ
ต่อคิวค่ะ ต่อคิวหลายๆคนบอกว่าต่อคิวค่ะ ขออนุญาตรัดคิวได้มุ้ย แต่ว่าถึงจะรัดยังไง คิวแรกเขาก็ไม่ขยับนะแม่เนาะ
ครับ
นะคะ พอลงภาพนี้เสร็จปุ๊บแม่ดูสิ อยากจะให้น้องเนี่ยเอาผ้านะคะ มาคลุมซะเหลือเกิน <laughs> นะ หัวใจแม่จะวายนะลูกนะ เสร็จปุ๊บไม่พอค่ะทุกคนค่ะ ก็มีการลงภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพแบบยืนชิลๆนะคะ แต่ว่าในมือเนี่ยเขาถือไม้เรียวทุกคน พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารับไม้เรียวไปเลยหมอลัน เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเธอดื้อ <laughs> เป็นไง แม่เอาไงดี
ก็คือดีมาก เห็นแคปชั่นที่บอกโห แคปชั่นคือชอบอ่ะ
<laughs> นี่ไงบอกถึงความเป็นเด็กดื้อแล้วคนนี้เขาดื้อจริงทำไมเธอจะลงทัณฑ์ตัวเองเหรอจ๊ะน้องปาย <laughs> หรือว่าแม่จะเป็นคนลงทัณฑ์น้องเอง
เราไม่กล้าลงทัณฑ์ต้องมีให้คน่ลงทัณฑ์ละกัน
นี ไม้เรียวนี้อาบความรักหรือว่าอาบยาพิษ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับเรื่อง B-Friend เจตนาไม่ลืมค่ะทุกคนหลายๆคนอาจจะแบบอุ๊ย เคยเข้าหูมาบ้างว่าเรื่องราวเป็นอะไรยังไง หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะทุกคนค่ะเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวของดาวหวานเด็กสาวผู้ป่วยด้วยโรค Lost Memory ค่ะที่จำเรื่องราวเมื่อวานไม่ได้นะทุกคนเธอต้องใช้กระดาษโน้ตค่ะช่วยเตือนตัวเองทุกเช้าขณะที่หมอลานสาวหล่อเพื่อนวัยเด็กที่สัญญากับพ่อของดาวหวานว่าจะรักษาเธอให้หายแม้ต้องละทิ้งความฝันการเป็นศิลปินหมอลันค่ะก็เลยพาดาวหวันนะคะหนีความวุ่นวายในเมืองหลวงไปรักษาตัวที่เขาใหญ่ แต่ทุกคนค่ะการที่เขาไปเขาใหญ่เนี่ยเขาก็ได้เจอกับคุณลลินค่ะเจ้าของรีสอร์ทที่ภายนอกเนี่ยดูแข็งแกร่งแต่ภายในเนี่ยกลับเปราะบางค่ะแล้วก็เมื่อทั้ง3คนเขาได้ใกล้ชิดกันนะคะความสัมพันธ์อันลึกซึ้งและซับซ้อนจึงเริ่มต้นขึ้นเอาละสินะคะนำไปสู่เรื่องราวของความรักมิตรภาพและการเยียวยาหัวใจที่ทั้งอบอุ่นและน่าประทับใจ แต่ไม่รู้แหละว่าสุดท้ายจะลงเอยแบบไหน
ครับ
อันนี้คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะครบรสมากๆเลยทีเดียว
อยากดูแล้วว่า
เนาะต้องมีความแบบอบอุ่นซึ้งโรแมนติกดราม่า สนุกสนานเฮฮานี่ว่าน่าจะมีครบหมดเลยนะคะทุกคนค่ะที่แน่ๆแล้วจากเนื้อเรื่องแล้วน้ำตามาแน่ เป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า ใช่จะเลือกใครหรือว่าสุดท้ายแล้วเขาจะอยู่กันแบบว่าเราสองสามคน
อ๋อ
เราก็ยังไม่รู้แหละทุกคน <laughs> เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงไงก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยเนาะรวมไปถึงนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยเพราะว่าทุกคนก็คือตั้งอกตั้งใจมากแล้วน้องๆบางคนก็ยังเป็นมือใหม่ใช่ไหมเป็นดาวรุ่งโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆจะทำได้ดีกันขนาดไหน ใช่เมื่อคืนนี้ฝนตก
อ๋อ
อากาศอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะนะคะแล้วก็เหมือนเมื่อเช้าใช่ไหมมีอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมคะก็มีในเรื่องของน้องป๊ายปายค่ะถูกเพจปลอมตัดต่อภาพเนาะแล้วก็มีการพาดพิงทำให้เสียหายค่ะทุกคนค่ะล่าสุดเนี่ยทางต้นสังกัดอย่างบริษัท CNP Entertainment นะคะได้ส่งตัวแทนศิลปินเนาะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพจดังกล่าวแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะทำอะไรคุณคิดให้ดีก่อนทำเนาะการที่คุณโหไปสร้างความเสียหายสร้างความเสื่อมเสียให้เขาเนี่ยคือไม่ดีเนาะแล้วก็ไม่น่ารักด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันเป็นเคสตัวอย่างใครที่คิดจะทำหยุดซะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเป็นเหมือนเคสนี้นะคะซึ่งพี่ๆ
ครับ ครับ
Okay.
แฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจน้องป๊ายปายกันมากมายเลยทีเดียวเนาะแล้วก็บอกว่าดีใจที่น้องอ่ะ ลุยเอาจริงกับคนที่แบบไม่ดี กับคนที่คิดไม่ดีจริงๆอ่ะน้องน่ารักมากนะทุกคนน้องคือใจดีมากๆแล้วแต่นี้ก็คือเป็นเคสที่แบบโหพอเราได้อ่านบันทึกประจำวันใช่ไหมก็ไม่ค่อยน่ารักเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะคอมเมนต์อะไร หรือจะทำการสิ่งใดให้นึกถึงจิตใจของคนคนนั้นด้วยเนาะคอมเมนต์ก็แบบน่ารักน่ารักอย่างที่บอกค่ะ ทุกๆครั้งแหละเวลามีข่าวแบบนี้ ไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านไปแค่นั้นเลย
ครับ
คนที่ชอบเขามีอยู่ ถูกต้องไหม
ปัดขึ้นเลยปัดขึ้น
ใช่ ไม่ต้องติดตามเลยคุณจะแบบ ไม่ชอบ
อ่า
วางก็ได้ถูกต้องไหมไม่ชอบเลื่อนผ่านก็ได้
อ่า
แต่สำหรับดิฉันชอบค่ะ กดไลค์
ไม่ชอบเครื่องไม่ได้นะเดี๋ยวโทรศัพท์พัง <laughs>
ไม่ได้นะเดี๋ยวเราซื้อใหม่ น้อยๆก็ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะ